สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกัน กับการทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้อากาศข้างนอกเนี่ยค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ พนักงานของเราก็ วันนี้ก็ใส่ขาสั้นกันมาทำงานเลยนะครับ
เหรอ
เพราะว่ามันร้อนจริงๆนะครับ
จินนี่ร้อยสองจินนี่ดูนี่
นี่ ยังไงคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในการทำงานในวันนี้นะครับ แล้วก็เมนูอาหารต่างๆนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โต๊ะนั่นแหละที่ผู้ชายอยู่ที่เห็นนะ ตอนนั้นขวดหนึ่งขวดเดียวนั่นแหละ จินนี่ครับ ตอนแรกมีสองเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสาม
อันนี้สเต็กไก่เรานะครับ นี่ในกล่องนี้คือสเต็กไก่ที่เราทำแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเบิร์ตเขาจะเอาไปทอดนะครับ ในในเตานะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่ง ตอนนี้เราก็กำลังจะออก for เอ่ออาหารว่างก่อนนะครับ สเต็กไก่ที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับ
ได้แล้วอันนี้กรอบแล้ว แล้วก็น้ำจิ้มไก่ ไก่ถ้วยใหญ่
เอาถ้วยใหญ่ให้น้ำจิ้มจิ้ม ตอนนี้ลูกค้าสั่ง extra มาให้เรานะครับ นี่ เอ้ย สั่ง extra มานะครับ เป็นข้าวทอด เอ้ย ข้าวแล้วก็
ไก่กรอบ
ไก่กรอบทอดเฉยๆนี่นะครับ
แต่
ร้อยสองเท่าไหร่วิดีโอ
ร้อยสองใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับ
เด็กก็เรากินสิ
อุ๊ย sorry ไก่ทอดเหมือนบ้านเรานะ
Danke Ihnen. Schönen Abend.
นี่ไก่ทอดกรอบ เดี๋ยวรอสเต็กไก่นะครับ จานนี้จะเสิร์ฟด้วยกัน
ตัวปากกาเขาหายไปไหนวะเขาวางตรงนี้มันหายไปไหน รอก่อนไหมเดี๋ยวเขามาเอา
ฮัลโหล ใหญ่อลังการเวอร์
แจกแจกข้างบนกันเยอะ
อันนี้เชฟกำลังทำคะน้าหมูกรอบนะครับนี่ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อลังการนะฮะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับดูหมูกรอบเรา อลังการนะครับ ต่อไปจากนี้ก็เป็นจานนี้ก็เป็นกะเพรานะกะเพราเต้าหู้ครับ นี่เรียบร้อย ก็จะเอาไปเสิร์ฟบนหน้าบ้านนะครับ
ไป
ตอนนี้ทำอะไรเชฟ
อ๋อสมันเอ่อสมันผัดแห้งครับ
ตอนนี้มัสมั่นผัดแห้งอยู่แล้วนะครับ
สมันผัดแห้งครับวันนี้
เรามาดูเมนูนี้กันนะครับ
เมนูครับ ครับ สมันผัดแห้งครับ
นะครับจะจะตีเครื่องแกงนะครับให้
ครับ
ให้แตกก่อนนะครับ
ครับ
เมนูนี้นะครับ มัสมั่นผัดแห้งเราจะไม่ใส่กะทินะครับ
ครับ
เราจะทำเหมือนผัดพริกแกงนะครับ แต่เราใช้เป็นมัสมั่นนะครับ ผัดพริกแกงเราก็มีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูมัสมั่น
ครับ แล้วก็นี่ใส่นะครับ ครับ
อันนี้ก็จะเราก็จะใส่ผัก เพราะว่าเป็นมัดผักรวมนะครับ เราสามารถใส่อะไรไปก็ได้นะครับ เราจะมีมัน นี่ใส่ลงไป ตอนนี้เมนูราดพริกนะครับ
ครับ
ใส่น้ำมันลงใส่น้ำมันลงไปนะครับตามด้วยพริกกระเทียมนะครับ
แล้วก็พริกกระเทียมหัวหอมครับ
เราก็ใส่ผักรวมลงไป
ครับ
ครับนะครับให้ผักสุก
ครับ แล้วก็กุ้งครับ
ก็ตามด้วยกุ้งนะครับนี่
กุ้งเรามันใหญ่มากนะครับ เนี่ยเนี่ย โอเคครับแล้วก็ใส่
ใส่กุ้งไปแล้วก็ปรุงรสนะครับ
ปรุงรสครับเนี่ย ปรุงรสนิดหน่อยครับ
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ
ครับแล้วก็น้ำตาลครับใน
น้ำตาล แล้วก็พริกนะครับ
น้ำน้ำพริกครับเนี่ย
ซอสพริกนะครับ ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วซอสพริกนะ
ครับ นิดหน่อยครับ ครับ โรยปลาไปครับ สวย
เราก็ใส่ใบบาซิลิคุมไปนะครับ
ๆครับ ครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
อะไรนะครับ อย่างเดียวเหรอ ได้
ใส่กล่องนะครับ
อันนี้ใส่กล่องนะ
สี่สี่สามนะ
นี้เป็นกลับบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูลูนะครับ ลืมใส่ถั่วหรือเปล่าหรือว่าใส่ละ
เดี๋ยวยังนะ เดี๋ยวโรยนะ รู้รู้อะไรไม่รู้
ลูลูผักนะครับเราก็ใส่ถั่วไปด้วย
เฮ้ยกุ้งเหรอป๋า
ฮะกุ้งอ้าว แล้วนั่น รับที่กับแล้วข้างกุ้งมันมีไปไหนข้างนู่นเราใส่รับที่นี่กันแล้ว
คิดว่าพรุ่งนี้จะซื้ออะไร ตาบักมาฝากไม่ซื้อแล้วเพราะหล่อนบูลลี่ฉัน
เออพี่เดียพรุ่งนี้แต่งตัวสวยน่ารักเลยเนี่ย
โอ้ยอะไร
<laughs> ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
สองทุ่มครึ่งแล้วอะ
เข้าห้องน้ำ เดี๋ยว
อะไรซูซัมมั้ย เรียนนั่ง
ขอบคุณ
สบายอุ่นสวรรค์
กินขน้ำยัง
แล้ว เออสบายอุ่นสวรรค์ที่ dann ich auch dann aber mit nächsten Mal.
อันนี้เป็นโจ๊กนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่ง กลับบ้านนะ
ขาประจำครับ
ร้อนๆด้วย
ร้อนด้วยนะครับ อากาศข้างนอก
ขาประจำ
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงฤดูเอ่อหน้าร้อนเป็น summer นะครับ พระอาทิตย์จะตกดินที่นี่ประมาณสี่ทุ่มนะครับสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งนี้ก็ยังสว่างอยู่เลยนะครับ หน้าร้อนนี้จะยาวนะที่นี่ สี่ทุ่มนะครับ พระอาทิตย์ถึงตกดินนะครับ ก็จะสว่าง นานเลยนะครับ
อะไรเบิร์ด อืมเอาอยู่ในกระปุกเต็มอ่ะ ยังไม่ได้เปิด
มาเยอะ วันนั้นส่งให้บอมติดตามอยู่ไม่รู้ติดตามยังไม่รู้
น่าจะ
บอกว่าเนี่ยเข้าไปดูสิ
ดูการทำงานของพวกเราสิเงี้ย ตอนนี้มีผัดไทยสั่งมาอีกแล้วนะครับ ผัดไทย ผัดไทยอะไรป๋า
เป็ดผัดไทยเป็ดครับ
อ๋อ อันนี้ผัดไทยเป็ดนะ
ผัดไทยเป็ดลูลูเป็ดครับ
แล้วก็ผัดพริกแกงมัสมั่นแห้งอีกแล้วนะครับ
น้ำมันครับแห้งครับ
เป็ดเหมือนกันนะ ขอบคุณสำหรับทุก เอ่อ การติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ สงสัยอะไรก็ฝากเม้นไว้ตรงคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกเม้นเลยนะครับ คือเวลาตอนนั่งรถไฟกลับบ้านเนี่ยมีเวลานะครับ ก็จะทยอยตอบเม้นทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามนะครับ ทุกๆการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับ วันพรุ่งนี้อากาศจะร้อนกว่านี้นะครับ ก็ต้องใส่ขาสั้นทำงานกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงเชฟกระทะทองแดงของเราจะมีชุดยูนิฟอร์มนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันร้อนนะครับ เราก็เลยต้อง ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่ ผัดไทยนะครับ ผัดไทยเป็ด เยอะ เยอะไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร นี่ครับ เป็ด เดี๋ยวเราจะเอาเป็ดโปะหน้านะ เดี๋ยวเบิร์ดเขาจะหั่นเป็ดโปะหน้านะครับ เป็ด เป็ดของเรานี้เราจะไม่ได้ฆ่ามันนะครับ เราให้มันกั้นใจ เอ่อ กั้นใจตายเองนะครับ ที่แบบ ยอมนะ ยอมที่จะตาย เพราะว่า เพื่อ สำหรับร้านเราโดยตรงเลยนะครับ เราไม่ได้ฆ่ามันเองนะครับ
ตายด้วยความสมัครใจ
เป็ดเขายอมสมัครใจตายนะครับ เราต้องใช้เป็ดที่เขายอมสมัครใจตายเพื่อร้านเรานะครับ เราจะไม่ได้ฆ่าเขานะครับ
หา
อันนี้พูดเล่นนะครับ พูดให้ขำๆนะ
ดูนี่ดูดูเป็ดของเราดูดูเป็ดสีแดงเป็ดย่าง
อย่าซีเรียสนะครับ พูดให้ขำๆสนุกๆไปนะครับ
ว่าอะไร
อันเนี้ยเบอร์สี่เป็ด ถ้าใส่ปาปริก้าเอาแต่สีแดงนะสีเขียวไม่เอา
เออมีสีแดงมาเนี่ย
โอเค
นี่ทีนี้เขาใส่ถั่วลงไปด้วยนะ นี่ผัดไทย
ก็เป็น ไม่ได้ปิด
ตอนนี้เชฟเรากำลังหั่นอกเป็ดนะครับ นี่ ดูฝีมือการหั่นเป็ดของเรานะ ของเชฟกระทะทองแดงนะครับ
มันดิ้นเว้ย เจ็ด
นี่ เราก็จะวางโปะหน้าไปนะครับ
หมูไม่ขาด
เยอะมากนะครับนี่ ดูฝีมือการหั่นเป็ดของเชฟเรานะครับ เรียบร้อยครับนี่ ผัดไทยเป็ดกับเปรี้ยวหวานเอ้ยผัด
อ่ะผัดไอ้นั่นมัสมั่นเนี่ย
มัสมั่นแห้งเป็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ
เนี่ยดูดีหน่อยนะ
มีสี่สิบเอ็ดเนื้อครับ
ใช่ จ้า
สี่สิบเอ็ดเนื้อ
ไหน ก็หมดแล้วผัดนะ เป็นเหรอเป็น
พุทธ
ไปเลยจ้า
ได้เลยจ้ะ เนิร์สเหมือนไทยผัดไทยต้องสี่
หาผัดไทยเป็นชามเลยได้ไหม
ได้ได้มาเลย ไอ้นั่นมาเลย ใส่แค่นี้พอ
พี่อเล็กตามหนูเข้าไปหน่อยค่ะ
จ้า
โอเคเดี๋ยว
มีการแตะแตะแตะแล้วเหรอเบิร์ต
ได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมเจ พอได้ไหมได้ได้
ได้แต่ยังไม่ผ่านต่ออีก
อีกอันอีกอันทำอะไรทอด
เรียนห่อ
ไอ้ไอ้ผัดใส่อะไรป่ะหรือ
ไอ้ผักอย่างเดียว
ผักเดียวนะ
เป็ดสอง แล้วก็ซีอิ๊ว
มีคนละซอง
มาไหม ตอนนี้ครัวจะเริ่มเละๆหน่อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เราใกล้จะเก็บ ครัวกันแล้วนะครับ ก็จะเละๆหน่อยนึงนะครับ ไม่ว่ากันนะ ข้างนอกนี้อากาศยังดีอยู่เลยนะครับ ยังสว่างอยู่เลยนะครับ สามทุ่มกว่านะ หน้าร้อนทางยุโรปนะครับ ทางเยอรมันนี่พระอาทิตย์จะตกดินประมาณสี่ทุ่มนะครับ
สุกี้กับแกงแดงปะ เอาอร่อย
นี่เชฟทำอะไรอยู่
อ๋อผัดซีอิ๊วผัดแห้งครับเต้าหู้
ผัด
แล้วก็
ผัดซีอิ๊วหรือว่าสุกี้
สุกี้สุกี้
เออ สุกี้นะครับ
สุกี้ผัดแห้งครับ
สุกี้แห้งนะสุกี้แห้งเต้าหู้นะครับ
แล้วก็แกงแดงผัก
แล้วก็แกงแดงผัก อันนี้เชฟกำลังใส่
ครับ
ซอสสุกี้
ครับ
ลงไปนะ เรียบร้อยนะครับ นี่สุกี้แห้งเรานะครับสุกี้แห้งเต้าหู้นะกับแกงแดงผัก เรียบร้อยครับไป อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นนะครับกลิ่นหอมมาเลยนะครับลมพัดมาพอดีหอมมากนะครับหิวข้าวมาก ช่วงเย็นนี้คือจะไม่มีใครได้กินข้าวกันเลยนะ เพราะว่าจะไม่มีเวลากิน นอกจากว่าจะกลับบ้านไปนะครับถึงจะได้กิน แม่ก็ต้องเก็บอะไรยัดยัดลงท้องไปก่อนนะครับ เพราะว่าแขกมันจะเข้ายาวนะครับช่วงนี้ก็คือเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะไม่ค่อย ได้พักกินกันนอกจากว่าหิวก็หาอะไร กินกันไปก่อนยัดๆลงไปก่อนนะครับ เรียบร้อยเต็มที่เลย